โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกม Gates of Olympus นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่10,000กว่าบาทนะครับ เดี๋ยว bet แรกนี้ผมจะขอวัดดวงหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อไป bet 60นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ค่าย PP นะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะท่านผู้ชมวันนี้ก็โอ้โห แตกมาหลายเกมเหมือนกันนะครับสำหรับค่าย PG นะครับ รอบนี้ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างละกันนะครับ ไปจัดไปครับหมุนฟรี15รอบนะครับเกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเกมที่ผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าฟรีได้ยากพอสมควรนะครับ มาเดี๋ยวถ้าไม้แรกแตกได้กำไรปุ๊บนี่ผมเลิกเลยนะท่านผู้ชม อาจจะไม่ไปต่อนะครับ อุ๊ยดอกนี้สวย มาจัดไปครับท่านผู้ชม โอ้โหคูณแค่9นะครับ ก็บวกมา1,000กว่าบาทนะครับ ไปสู้กันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ขอให้ได้ทุนคืนก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> กำไรก็ไว้ก่อนแล้วกันนะผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห ดอกนี้แตกโคตรสวย ไปจัดไปพี่ชาย โอ้โห รอบนี้คูณ11นะครับ ก็บวกมา 3,000 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ดูทรงก็ดวงเริ่มมาแล้วนะ ภาวนาขอให้มันไม่พลาดแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่7รอบสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มคูณเป็น11แล้วนะฮะ มาไหลต่อเลยเพื่อน โอ้โห ยิ่งตะคูณลงเยอะก็มีโอกาสแตกเยอะนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาลุ้น5รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะพลาดหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังไปต่อได้อยู่นะครับ ไปจัดไปพี่ชาย บื้อเข้าให้ โอ้โห คูณ19นะฮะท่านผู้ชมบวกมาอีก 2,000 กว่าบาทนะครับ ฟรีเกมรอบนี้อาจจะเลิกเลยก็ได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วนะครับ <laughs> ปกติเกมนี้ผมเข้ามาเล่นทีไรก็ส่วนมากก็ จะจัดคูณหนักนะครับ แล้วก็ซื้อไปเลยนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าลุ้นเข้าฟรีเองนี่ผมว่ามันยากอยู่นะ วิดอกนี้แม่งมาดีว่ะท่านผู้ชม วิคูณเท่าไหร่วะ 19 22 โอ้โห 31 เรียบร้อยแตกหมื่น อย่างเอาอะครับท่านผู้ชม ดอกเดียวรู้เรื่องครับผม มา เอาให้สุดนะครับ ตอนนี้คูณ 31 แล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่ารอบนี้ไม่มีตัวคูณว่ะ มาดอกสุดท้ายปิดจ็อบได้เปล่า ไหลให้สุดเพื่อน นั่นแหละครับ ต่อเปล่า มีต่อหรือเปล่า เอาสิ เอาสิท่านผู้ชม รอบนี้คูณ 33 นะครับ ก็บวกมาอีก 8,000 กว่าบาทนะฮะ โอ้โห โอเคครับผม ก็ซื้อไปไม้เดียวคือรู้เรื่องเลยนะท่านผู้ชมไม่ขาดทุนนะครับ กำไรเน้นๆเลยนะฮะ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ 32,000 กว่าบาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเล่นเศษสักหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> กดเองดูดิว่าจะมาให้หรือเปล่านะครับ มาตอนนี้มีเศษประมาณ 300ท่านผู้ชม โอเค เลิกครับผม เล่นแป๊บเดียวได้กำไรก็คือเลิกเลยนะครับ ไปต่อก็คือบ้าแล้วนะฮะ แตกหนักขนาดนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมตั้งใจว่าถ้าซื้อไม้หนึ่งได้กำไรนี่ผมก็จะเลิกเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ สำหรับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ